สวัสดีจ้า อากาศร้อนๆแบบนี้มาคลายร้อนไปกับรายการนางฟ้าเดินดิน รายการที่ตามติดชีวิตสามสาวแสนสวย ประกอบไปด้วย เมย์แป้ง วุ้นเส้น นางฟ้าในใจของใครหลายๆคน พวกเธอต้องออกไปร่วมปฏิบัติการเดินดินทำภารกิจเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ แล้วมอบเงินหรือของรางวัล จากการปฏิบัติภารกิจให้กับมูลนิธิ หรือโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมอีกด้วย หลังจากที่สัปดาห์ก่อนเหล่านางฟ้าไปเป็นแม่ค้าขายโรตีกันมาแล้ว สัปดาห์นี้เราจะไป โดเรมีฟาซอนลาทีโด กันจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนางฟ้าเดินดินนะคะ
นางฟ้าเดินดินค่ะ
และแน่นอนวันนี้เมย์พาสองสาวนี่มาทำภารกิจถ้าอยากรู้ว่าภารกิจอะไรอยากรู้ยัง
ภารกิจอีกแล้ว น่ากลัวเมย์อะ
อยากรู้ปะไปดู VTR กันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปในนี้ค่ะ
อยากรู้
อะไรเอ่ย โดเรมีฟาซอนลาทีโด ไม่ใช่น้องรัก ไม่ใช่น้องรักทวนสิอะไรเอ่ย ทราบแล้วตอบมาเลย 5 4 3 2 1 เฉลย ไม่ใช่น้องรัก เพราะว่าเป็นนักร้องนะเซ สามสาวต้องมาฝึกฝนตนเองสู่การเป็นนักร้องว้าวไปดูกันเลย
โหนี่ที่นี่มีคนเรียนอะไรเยอะแยะเลยศิลปินเยอะมาก
เป็นยังไงเป็นยังไง เยอะแยะมากมายเลยแน่นอนนะวันนี้โจทย์ของเราก็คือ เป็นนักร้อง เคยอยากเป็นไหม
ขอ
ว้าย
นักร้องอยากเป็นปะ
ยอมแพ้ ไม่เคยเลยเพราะเสียงแย่มาก
ฉันเคยออกเทปแล้วแต่ว่าเพี้ยนมาก
แรง
เมื่อมองฟ้าไกล ปล่อยใจนึกไป ฉันยังมีคนที่ห่วง นั่งอยู่จนเช้า เขาก็ยังไม่ยอมกลับ มาสักที
ไม่เพี้ยนนะก็เพราะ
ก็พออยู่นะพี่วุ้น
เพราะเหรอ
อยู่นะ
ก็โอเค
เพราะอยู่นะ
โอเควันนี้มั่นใจแล้วแหละเพื่อนเพื่อนชม
โอเคนะก็เอาเป็นว่าวันนี้นะคะจะพาสองสาวมา
เป็นนักร้อง
เรียกอะไร เรียนว่าทำยังไงการที่จะเป็นนักร้องเนี่ยต้องเสียงดีก่อนแล้วเอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวไปพบกับครูบิ๊กดีกว่า
ครูบิ๊ก
ก่อนที่จะไปพบกับกูรูของเราในวันนี้ เรามารู้จักอาชีพนักร้องกันก่อนดีกว่า อาชีพนักร้องหรืออาชีพของคนขายเสียง เป็นอาชีพให้บริการความสุขด้วยเสียงเพลง ซึ่งปัจจุบันแนวเพลงต่างๆ มีมากมาย ตอบสนองความต้องการของผู้ฟังแต่ละกลุ่ม อาชีพนักร้องจึงเป็นอาชีพในฝันของคนยุคใหม่ เป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้อย่างมหาศาลทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียงในสังคม และมีผู้คนชื่นชมมากในยุคนี้จึงมีเวทีประกวดร้องเพลงมากมาย เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มีความฝันอยากเป็นนักร้อง ได้เข้าสู่วงการเพลงได้ง่ายมากขึ้น ตอนนี้เราไปพูดคุยกับครูบิ๊กธานัทธัญหาร กูรูของเราในวันนี้ ที่เป็นทั้งนักร้องและครูสอนร้องเพลง ที่จะมาฝึกฝนนางฟ้าของเราให้เป็นนักร้องจำเป็นให้ได้ ในวันนี้กันก่อนจ้า
ครับ สวัสดีครับ ครูบิ๊กนะครับ
อย่าเขินเวลาได้ยินคำเฉย
ก็เป็นคุณครูสอนร้องเพลงครับ จริงๆแล้วสอนร้องเพลงมานานแล้วนะครับ ประมาณสักเมื่อ 8 ปีที่แล้วครับผม สำหรับแรงบันดาลใจนะครับที่ได้เข้ามาเป็นครูสอนร้องเพลงนะครับ จริงๆเกิดจากเมื่ออดีตนะครับ ก็เคยอยู่ในบริษัทค่ายเทปนะครับ แล้วก็ได้เป็นคุณครูสอนร้องเพลงให้กับศิลปินก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อเราสอนศิลปินได้เราก็น่าจะสอนเด็กๆ แล้วก็นักเรียนคนอื่นได้อะไรเงี้ยครับ ก็เลยผันตัวเองมาเป็นคุณครูสอนร้องเพลงครับ ก็จริงๆคนละแบบนะครับ คือเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า โดยส่วนตัวแล้วก็คือรู้สึกว่าตอนนี้จะชอบ การเป็นคุณครูสอนร้องเพลงมากกว่า เพราะว่า เวลาที่เราเห็นเด็กๆที่เราสอนมาเนี่ยเขาพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นแล้วเรารู้สึกมีความภูมิใจลึกๆครับผม ปัญหาหลักๆนะครับ เวลาที่เราสอนร้องเพลงเราจะเจอเด็กคนนี้เป็นบ่อยมากเลยครับก็คือเรื่องของการร้องเพี้ยนอันดับแรกนะครับ อันดับ2คือจังหวะไม่ตรงครับร้องแล้วก็อาจจะร้องนำจังหวะไปบ้างหรือว่าร้องช้ากว่าจังหวะอะไรเงี้ยครับ ที่เราเรียนร้องเพลงไปแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็เราจะได้ฝึกเรื่องของสมาธินะครับ เวลาที่เรานำไปใช้ในวิชาชีพอื่นๆนะครับ เราก็จะมีสมาธิมากขึ้นครับผม กระบวนการคิดอะไรเงี้ยก็จะเป็นลำดับขั้นมากขึ้นครับ สำหรับแป้งนะครับแล้วก็วุ้นเส้นนะครับสำหรับวันนี้ที่จะต้องรับหน้าที่เป็นครูสอนทั้งสองคนนี้ก็ ลุ้นนะครับลุ้นจริงๆความรู้สึกก็คือลุ้นแต่คิดว่าเขาน่าจะทำได้เพราะว่าเขาก็อยู่ในวงการบันเทิงมาพอสมควรอะไรเงี้ยครับคิดว่าไม่น่ามีปัญหาครับ
ครูบิ๊กอยู่ไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ไอ้อยู่นี่ครูบิ๊กสวัสดีค่ะ
คุณบิ๊กผอมลงปะเนี่ยผอมลงปะเนี่ย
ไม่ตอบครับ
ครูบิ๊กนี่เราเห็นหน้าค่าตากันอยู่บ่อย
คุณบิ๊ก
ครับผมครับครับ
ครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็น หลายๆช่องนะ
AF
ครับผม
AF แล้วก็
ครับ
ได้ข่าวว่าศิลปินมาเรียนที่นี่มาทำกิจกรรมที่นี่ด้วย
เยอะมากเนี่ยเดี๋ยวลองดูว่าวุ้นเส้นเดอะสตาร์กับแป้ง
ใช่ครับ
แป้ง The Star
เดอะสตาร์
จะเป็นยังไง
ความฝันของเรามันจริงหรือเปล่า
นี่แต่ถ้าเกิดสองคนนี้เนี่ย
เอาไปถูกคีย์ก่อน
จะเป็นนักร้องเนี่ยต้องฝึกมาตั้งแต่เด็กไหมหรือว่าถ้าเกิดเรียนตอนโตได้ไหมอะคะ
ได้ครับจริงๆแล้วคืออายุเท่าไหร่ก็สามารถเรียนได้
คุณบิ๊กเคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าไม้แก่และดัดยาก
ใช่ครับ แต่จริงๆจริงๆอยู่ที่การฝึกฝนมากกว่า ใช่ครับ
วันนี้ครูบิ๊กต้องฝึกให้เราแหละเพราะเราไม่มีพื้น
อ่า
ได้
ฐานเลย
แต่ตอนเด็กๆก็ร้องเพลงชาติทุกเช้านะคะ
ได้เลยครับ
เพลงชาตินะจ๊ะ
หนูก็ฝึกมาเยอะ
เพลงชาติได้ทั้งโลก
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลองก็ไปเรียนกันเนี่ยครับก็มีอย่างหนึ่งต้องบอกก็คือว่าขอ
ค่ะ
test เบื้องต้นก่อน
โอ้โหครูบิ๊กทำเสียง
จบข่าว
ต้องขอ test ก่อนว่าแต่ละคนร้องเป็นยังไงบ้างมีพื้นฐานมาเท่าไหร่บ้างอะไรอย่างนี้
น่ากลัว มีนิดหน่อยอ่ะ
ครับ
เพราะว่า
เออ
อ๋อ
เสียงแย่มาก
เหรอครับโอ้ดีจังเลย
อ่า ช่วงนี้เดี๋ยวให้ครูบิ๊กวัดแววกันเลยดีกว่าว่าสองคนเนี้ยคนไหนที่แบบน่าจะสอนง่ายกว่ากัน
โอเคงั้นเอาวัดแววง่ายๆเลยก็คือ
ค่ะ
ร้องคนละท่อนพอท่อนฮุก
เพลงอะไร
อะไรก็ได้ครับเราจะถนัดเลยเพลงไทยก็ได้เพลงฝรั่งก็ได้
อุ้ย จริงๆเป็น VJ นะแต่ไม่เคยจำได้เลยว่าเพลง
เออ
โอ้จริงๆ
ถนัดมาก
อะไร
ได้เปรียบนะครับเพราะว่า
เออ
เฮ้ย
ฟังเพลงเยอะมาก
เราเปิดเพลงอย่างเดียวไม่ค่อยได้ฟังเลย
วุ้น ขอสกายฟอล
โอ้โห
โอ้โห เอาคนละนี้คนละนี้
แกให้ฉันไปเรียน
อ่ะคนละนิด
เอาใครก่อนนะครับใครก่อนนะครับ
เดี๋ยวแป้งร้องก่อน
ใครก่อนดีอ่ะแป้งร้องก่อนเลย
โอเค
A B C D E F G H I J K L M N O P ได้ไหมคะเนี่ยค่ะหนึ่งท่อน
อันนี้คือร้องเพลงเหรอ
นี่คือร้องเพลง
เอาเพลงแบบเอาผมกำหนดแล้วกันอ่ะ
เออ
โอเค
กำหนดดีกว่า
กำหนดดีกว่า
เอาเพลงยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ
ร้องยังไงอะ
ร้องไงอ่ะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้
เดี๋ยวนะ
โอ๊ย
อ่ะครูบิ๊กร้องให้ฟังแล้วเดี๋ยวเราร้องตามเออ
อ่ะโอเคโอเค ตั้งแต่พบกันวันนั้น
โอ้ไม่เสียงสูงมาก
ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี
เสียงพี่ดาเอนโดฟินเลยนะนี่
้ ประมาณนี้ลอง
แป้งร้องก่อน
เดี๋ยวนะคะ เหงื่อเริ่มแตก
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะแป้งเดอะสตาร์
แป้งร้องก่อนเลย
3 4
ได้แต่พบกันวันเรายังไงนะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น
ตั้งแต่พบกันวันนั้น
โอเคโอเคเอาประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งพอวุ้นเส้นครับลองดูครับ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น แล้วไงต่อพี่
ใจก็รู้
ใจก็รู้ว่าเรา
ร้อนร้อน
จะมีกันวันนี้
จะมีกันวันนี้
อันนี้
โอเค
หน้าตามั่นใจ
เธอเติมเต็มสิ่งอะไรไงนะ
อ่ะ เรา
จะเติมเต็มสิ่งดี
เธอเติมเต็มสิ่งดีๆ
เออ มันหมดไปแล้วแป้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่
เพลงเขาดังอยู่นะเธอ
ถ้าเกิดว่าเดอะสตาร์เนี่ยมีเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยวุ้นได้เข้าแล้วนะ
ๆครับผมก็เท่าที่ฟังก็ค่อนข้าง
เออ
งานใหญ่เหมือนกัน
ปรับแพ้ไปเลยดีกว่า
งานใหญ่นะคะคุณบิ๊กบอกงานใหญ่
หนักใจเหมือนกันแต่ว่าไม่มีปัญหาเดี๋ยวจะลองค่อยๆเข้าไปเรียนกันแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ไม่มีปัญหาเรื่องเสียงมีปัญหาเรื่องสมองนิดนึงจำเนื้อไม่ได้
ครับผม แต่ว่าตอนนี้ถ้าจะให้ฟันธงเลยว่า สองคนนี้ใครมีพื้นฐานมาก่อนดีกว่ากันอะไรเงี้ย
ก่อนไปฟังผลว่าครูบิ๊กกูรูของเราจะเห็นแววใครมากกว่ากัน เราไปฟังความเห็นจากเหล่านักเรียน และผู้ปกครองในโรงเรียนดนตรีครูบิ๊กที่ได้ยินเสียงร้องของทั้งคู่ดูดีกว่า ว่าใครน่าจะมีแววมากกว่ากันนะ
ถ้าสองคนนี้แข่งกันที่มีแววนะครับ ก็จริงๆก็โอเคทั้งคู่นะครับแต่ดูแล้ว น้องแป้งน่าจะมีแววมากกว่านะครับ
สองคนนี้นะคะคุณแป้งน่าจะมีแววร้องเพลงได้ดีกว่าค่ะ
น่าจะเป็นวุ้นเส้นนะคะ น่าจะมีแววพอจะมีแววมากกว่าค่ะ
รู้สึกว่ามีแววทั้งคู่เลยค่ะ ยังเลือกไม่ถูกเลย
สงสัยจะเป็นทางนี้วุ้นเส้นจะดีกว่า
อันนี้ไม่ต้องบอกก็ได้ค่ะ อันนี้หนูก็พอจะ
แต่เรียนแล้วไม่แน่นะ พอเรียนแล้ว
ไม่ได้เรียนร้องเพลงเลย แค่ทำเสียงให้ถูกต้อง
ไม่ เดี๋ยวหลังจากนี้ครูบิ๊กจะสอน
ครับ
หนึ่งวันเนี่ยอาจจะไม่ช่วยอะไรสำหรับแป้ง
มั่นใจหน่อยสิแก
โอเค
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันอีกสักครู่เดียวค่ะ
ว้าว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 สาววุ้นเส้นมีแววดี ถูกอกถูกใจกูรูอย่างครูบิ๊กในวันนี้ แต่ก็ว่านะ อะไรก็ไม่แน่นอนหรอกของอย่างเงี้ย มันอยู่ที่เสียงโหวตของประชาชนทั้งประเทศต่างหาก ช่วงหน้าเรามาเรียนร้องเพลงไปกับเหล่านางฟ้ากันดีกว่า สักครู่นะจ๊ะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้